อ่าและสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะฮะ ตอนนี้เราก็กลับมาการตามหาไอ้เจ้า stickman กันอีกครั้งหนึ่งนั่นเอง อ่าเดี๋ยว part นี้เราจะมาเก็บ stickman ใน spawn ให้หมดนะฮะ เนื่องจากว่า stickman ใน spawn เราเหลือเพียงแค่ไม่กี่ตัวฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปเก็บ stickman ในถ้ำด้วยนะฮะ ซึ่งในถ้ำก็จะมีแต่ตัวยากๆด้วยนะฮะ โดยก่อนอื่นนะฮะเดี๋ยวเราจะมารับ stickman ฟรีที่ทุกคนไม่ต้องหานะฮะ เพียงแค่คุณ join group นะฮะ ก็สามารถได้ stickman สามเกลอสามช่าสามโป้งเหน่งตรงนี้ได้ฟรีๆนะฮะ ไหนๆก็ไหนๆเราไป join group ดีกว่า น่าจะกรุ๊ปนี้ถูกไหมอ่าน่าจะกรุ๊ปนี้อ่ะแล้วเราก็กดจอยปึ๊บเรียบร้อย จากนั้นเราก็เข้าเกมใหม่ แล้วเราก็ไปเดินไปเก็บปึ๊บเรียบร้อยหลังจากที่เราเข้ากลุ่มเสร็จแล้วเราก็เดินมาเก็บได้ โอเค แค่นี้สบายนะฮะ แล้วเราก็ได้ stickman ระดับง่ายหมดแล้วนะฮะ ที่เหลือก็จะเป็นระดับ medium กับ hard และซึ่งระดับ medium และ hard ของการตามหา stickman เนี่ยมันไม่ค่อยต่างกันมากเท่าไหร่ ถ้าการกระโดด parkour ตรงนี้จะให้ stickman ระดับ medium นั่นแสดงว่าไอระดับ hard ก็คงจะไม่ยากอะไรนะฮะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาเก็บอะไรยากๆก่อนนะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บ nerd stickman ก่อนฮะ nerd stickman เป็น stickman ที่ค่อนข้างฉลาดเลยทีเดียวสอบโอเน็ตได้ที่หนึ่งตลอดสอบ GAT PAT ได้คะแนนสูงมาก ฉันสามารถเข้ามหาลัยชื่อดังอย่างฮอกวอตส์ได้ ซึ่งระดับความยากก็อยู่ในระดับ terrifying นะฮะ ก็เราผ่าน horrific มาแล้วนะฮะ terrifying ก็คงจะไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่มั้ง โดยก่อนอื่นนะให้เรากลับมาที่บ้านหลังนี้นะฮะ และให้เราไปที่หนังสือเล่มนี้นะฮะ I like cheese จากนั้นให้เราลบหรือไม่ก็ให้เราพิมพ์คำว่า cheese โอเค พอเราพิมพ์คำว่า cheese เราก็จะเข้ามายังห้องเรียนอ่าแต่ที่นี่ก็จะเป็นสถานที่ที่เราจะมาเก็บ Nerd Stickman พอพูดถึงเด็กเนิร์ดก็ต้องพูดถึงห้องเรียนนั่นเอง ซึ่งวิธีการหานะคือเราต้องแก้โจทย์สมการอันนี้นะฮะ ถ้าเกิดว่าใครที่ยังแบบว่าเรียนอยู่ประถมก็อาจจะงงพอสมควรเลย เพราะว่าอันนี้เป็นโจทย์ที่เขาเรียกว่า advance มาก ถ้ายังไม่ได้เรียนมัธยมหรือมปลายก็งงแน่นอน และดูเหมือนว่าตามห้องเรียนนะฮะ ก็จะมีปุ่มตัวเลขต่างๆด้วย ซึ่งน่าจะเอาไว้กดคำตอบนะ นี่คือน่าจะเป็นกระดาษข้อสอบหรือเปล่าเนี่ย Stickman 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 อ่ะเดี๋ยวเรามาดูคำใบ้ที่เขาให้ในห้องเรียนนี้นะฮะเขาบอกว่า x เนี่ยคือสี่เหลี่ยม of stickman ก็น่าจะหมายถึงจำนวนคำว่า stickman ในห้องนี้ คือเราต้องนับมันใช่ไหมเนี่ย โอ้โห ถ้าเราสามารถหาเขาเรียกว่าไงดี หาหาเขาเรียกว่าค่าของ x และ y ได้ก็สามารถคูณเลขได้ ตัว y นะฮะ y คือจำนวนหมากฝรั่งนะฮะ ซึ่งหมากฝรั่งเมื่อกี้ผมสังเกตเห็นแล้วนะฮะว่ามันอยู่ใต้โต๊ะนะฮะ นี่เป็นพฤติกรรมที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เวลาเคี้ยวหมากฝรั่งนะห้ามแปะไปทั่วนะ มันสกปรกและขัดยาก แล้วเราต้องมานับนับคำว่า stickman โอ้โห ในแมปนี้เนี่ยนะ มีทั้งหมดกี่อันเนี่ย เดี๋ยวขอนับก่อน หนึ่ง สอง สามอ่ะ ขอบันทึกไว้ก่อนแล้วกันนะ บันทึกบันทึกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ห้าสิบเอ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เอาละฮะตอนนี้ผมได้ค่า x แล้วนะเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดนะส่วนค่า y ก็เป็นสี่สิบเจ็ดนะฮะถ้านับไม่ผิดนะซึ่งโจทย์แต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะฮะซึ่งผมไม่แน่ใจว่าไอ้กระดาษคำตอบเนี่ยมันจะเหมือนกันด้วยหรือเปล่ารวมไปถึงจำนวนหมากฝรั่งบนใต้โต๊ะด้วยก็น่าจะแตกต่างกันออกไปนะฮะจากนั้นนะให้เราทำการเอามาคูณกันนะฮะก่อนอื่นเลยฮะเราต้องทำการเอาหนึ่งร้อยห้าสิบหกคูณกับ x ก่อนห้าร้อยหกสิบคูณเมื่อกี้ได้เท่าไหร่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดใช่ไหมปั๊บก็จะเป็น แปดหมื่น โอ้เลขเยอะดีเนี่ยแล้วก็ คูณกับ สองเจ็ดเจ็ดคูณเจ็ดเจ็ดโอเคได้สองหนึ่งสามสองจากนั้นเราก็เอาไปคูณกับค่าแรกที่เราได้เมื่อกี้เราก็จะรหัสมาเป็นหนึ่งเจ็ดห้าห้าแปด เลขยาวๆนะครับเป็นหลักล้านเลยโอเคจากนั้นเราก็ให้ไล่กดปุ่มตามคำตอบที่เราได้นะฮะหนึ่งเจ็ดห้าห้าเดี๋ยวไล่หาก่อนอ่าเบอร์หนึ่งจะอยู่กำแพงตรงนี้หนึ่งแล้วก็เบอร์เจ็ด
Oh my god.
เจ็ดห้าห้าหนึ่งเจ็ดห้าห้าแปดศูนย์สามแปดศูนย์ถ้าหลายๆคนหาสามไม่เจอนะเลขสามอยู่ตรงนี้นะฮะศูนย์สามสองแปดศูนย์เบอร์สองบนเก้าอี้นะฮะเก้าอี้ไม่ใช่เก้าอี้อยู่ใต้โต๊ะสองแปดศูนย์ถ้าคำตอบไม่ใช่เราต้องมานั่งหาใหม่เนี่ยต้องมาคิดเลขใหม่ใช่ไหมเออเรียบร้อยแล้วนะฮะโอเคฉันมารับนายแล้วนะเจ้า nerd stickman ฉันใช้เวลาคิดเลขเนี่ยพอๆกับตามหาไอ้วอล stickman เลยเนี่ย
Oh my god.
ถ้านายอยากได้ฉันแล้วก็นายต้องใช้มันสมองหน่อยนะเออได้ nerd stickman แล้วนะฮะหลังจากที่คิดเลขกันมาอย่างยาวนานอืมนายฉลาดกว่าที่ฉันคิดเอาไว้เนี่ยโอ้แน่นอนเราผ่านประสบการณ์การเรียนคณิตมาอย่างโชกโชนโอเคได้ nerd stickman แล้วนะต่อไปก็ไม่ยากแล้ว Hanging Stickman นะฮะเขาบอกว่าเขาโหนอยู่แถวแถวเนินเขานะซึ่งจะอยู่เนินเขาตรงนี้นะฮะหลังจากที่เราใช้สมองในการตามหา stickman มาเยอะแล้วเราก็ตามหาปกติบ้างซึ่ง Hanging Man อยู่ตรงนี้นะฮะอยู่ตรงนี้เก็บยากเลยนะปึ๊บปึ๊บ เออได้แล้ว Hanging Man ห้อยโหนอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ยโอ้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 ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่นะมันกองยาวต่อไปนะฮะก็จะเป็น Sleeping Stickman นะเขาบอกว่า Sleeping เนี่ยหลับอยู่ในบ้านนะฮะซึ่งตอนแรกคิดว่าในบ้านน่าจะหมดแล้วแต่มันยังมีที่ลับอีกเหรอเนี่ยตอนนี้เรากลับมาที่บ้านแล้วนะฮะหลับอยู่ตรงไหนเนี่ยเฮ้ยนายไหนเพื่อนอีกคนหนึ่งไหมที่มันชอบนอนหลับอ่ะอ่าชอบนอนหลับเหรออยู่ในบ้านนี้แหละขอบคุณนะช่วยได้เยอะเลย sleep ไอ้เจ้า stickman ตัวนี้มันไป sleep ไหนเนี่ยในบ้านในนี้น่าจะหมดแล้วตรงนี้เข้าได้หรือเปล่าเนี่ยหาทางเข้าไปดูนะฮะบ้านนี้มันมีหลังคาโอเคหาทางเข้านะฮะซึ่งน่าจะอยู่ อยู่ตรงนี้หรือเปล่าจะเข้าตรงนี้ได้หรือเปล่านะฮึบฮึบโอเคอ้าวหวัดดี ฟีบ ฟีบ เออโอเคหลับอยู่ตรงนี้เหรอเจ้าหนูเออ หลับสบายใจเชียวนะเนี่ยฉันหานายแทบเป็นแทบตายเลยเนี่ย camo flag นะฮะอืมฉันซ่อนตัวได้อย่างแนบเนียนเลยทีเดียวถ้าพูดถึง camo นะพูดถึงแบบพุ่มไม้ต้นไม้อะไรงี้หรือเปล่าอืมพุ่มไม้นี้มีหรือเปล่านะปึ๊บไม่ใช่อันนี้เราเคยมาหาแล้วปึ๊บพุ่มนี้ไม่มีต้องอยู่พุ่มนี้แน่นอนปึ๊บโอ้โหตอนเป็นไอ้เต้าตัวเล็กก็ว่าหายากแล้วอันนี้เป็น stickman ด้วยโอ้โหผอมเพรียวรีบๆบางๆหรือว่าซ่อนในนี้ ไม่มีแฮะ หรือว่าตรงนี้ ปึ๊บพุ่มนี้ก็ไม่มีถ้าต้นไม้ด้านล่างไม่มีก็เหลือต้นไม้บนเนินเขาแล้วหวังว่าต้นไม้บนเนินเขาจะมีนะจำจำได้ว่าฉันมาแล้วรอบหนึ่งทำไมฉันหาไม่เจอเออฉันเห็นอะไรบางอย่างแล้วเอ๊ะทำไมมาตอนแรกไม่เห็นเจอเลยอือหือสงสัยเราจะสำรวจไม่ดีอะไรต่อไปก็หาทางปีนให้ได้นะเก็บไอ้เจ้าตัวนี้โอเคซ่อนตัวไว้ยากแล้วนะกระโดดตามเก็บนี้ยากยิ่งกว่าโอ้ยถ้าทางการปีนต้นไม้จะไม่ใช่คำตอบของเอ้ย โอ้นึกว่าจะต้องขี่เมฆแล้วกระโดดมารับซะแล้วเนี่ยเป็นไงล่ะฉันซ่อนตัวเนียนไหมล่ะโอเคต่อไป lava stickman นะฮะ Find Secret Lava Area on Main Island โอ้ต้องหา เรียกว่าดีด่านลาวาลับใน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 ด่านนี้อืมตรงนี้มีรอยด่างๆอะไรด้วยอ่ะเราเข้าไปได้ไหมปึ๊บมันจะเข้าได้เนี่ยมันปึ๊บอืมนี่ลาวาหรือชีสเนี่ยเราเจอสีม่วงเบอร์สองจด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 โอเคจะบอกว่ารหัสใน map นี้นะฮะไอรหัสตามสีเนี่ยมันเขาเรียกว่า เอ่อปึ๊บปึ๊บแอะ โอ้ยมันคือลาวาของจริงร้อนเมื่อกี้จะพูดอะไรลืมนะไอพวกรหัสสีที่อยู่ใน map นี้นะฮะค่าเลขจะไม่เปลี่ยนนะฮะซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากนะฮะอย่างน้อยไอที่เราหาเจอเมื่อ part ที่แล้วก็จะได้ลาวาชีส stickman ฉันไม่ค่อยเหมือนลาวาเท่าไหร่ฉันเหมือนชีสมากกว่าตอนสุดท้ายและ pirate stickman โอเคซึ่งอันนี้วิธีการเข้าไปนะเราจะต้องทำการเขาเรียกว่าใช้ bug ของระบบเกมนะฮะโดยการแทรกตัวเข้าไปซึ่งผมไม่แน่ใจว่าเราจะ bug ได้หรือเปล่านะอ่าเราหามุมประมาณ นี้ถ้าเกิดว่าเราพิมพ์คำว่า slash e dance สองไม่ได้ มันมันมันไม่มันไม่ไอ้นี้เข้าไปเราต้องหันหน้าทางนี้ slash e dance สองไม่ได้โอ้โหหาทางคลิป no clip เข้าไปยังไงแล้วตรงนี้มีม่วงเบอร์สามนะฮะนั่นแสดงว่าไอ้ที่เราเจอไม่ใช่ม่วงนะแต่เป็นสีชมพูไอ้มันเป็นสีชมพูเอ้ยฉันจะต้องหาทางเข้าไปในนี้ให้ได้ ต้องใช้บั๊กยังไงเนี่ยเอาหน้าจุ่มกำแพงเอาไว้ปึ๊บจุ่มประตูไว้จุ่มน่าจะจุ่มแล้วก็ ปึ๊บ slash e dance สองปึ๊บ ปึ๊บ อ้าวมันไม่เห็นจะ no clip เข้าไปให้เลยทำไมคนอื่นเขาทำได้มันเราทำไม่ได้ อึ๊บได้แล้วคลิปได้สักทีเอ้ยเกมไม่ควรเป็นระดับ medium มะเนี่ยเกมควรเป็นระดับแบบว่า ยากมากโอ้ยกว่าจะคลิปได้โอ้ my god เข้ามาได้ยังไงก็แค่การกด slash e แล้วก็พิมพ์ dance สองแล้วก็จากนั้นนะให้เรากด shift W พร้อมกันนะฮะทำไปแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวมันก็จะคลิปได้เองโอ้ในสุดกว่าจะได้โอ้แกไม่ควรเป็นระดับ medium เลยนะแกเป็นระดับไหนเนี่ยไม่ควรเป็นระดับ hard ด้วยซ้ำอ่ะมันต้องเป็นอะไรที่ยากกว่านั้นนะฮะ ระดับ difficult นี่ยังว่าง่ายกว่านี้เลยเนี่ยเอออย่างที่บอกแล้วมาตรฐานของการตามหา
Oh my god.
stickman เนี่ยมันมันค่อนข้างจะแปลกๆนะโอเคนะตอนนี้เราก็หา stickman ในเกาะหลักครบหมดแล้วอ่าทีนี้ก็จะเหลือถ้ำนะฮะซึ่ง ถ้ำเนี่ยไม่รู้ว่าจะเก็บครบหรือเปล่านะแต่ที่แน่เออเอเลี่ยนเนี่ยเราน่าจะได้แน่นอนเพราะว่าเมื่อกี้ตอนที่ผมกำลังพิมพ์คลิปไปคลิปมามีคนส่งโค้ดสีเหลืองมาให้นะฮะแบบว่าพูดหน้าแชทเลยนะว่าไอสัญลักษณ์โค้ดสีเนี่ยมันมีอะไรบ้างแล้วก็ตอนนี้ถ้าผมบันทึกถูกนะก็จะเป็นฟ้าหกแดงหนึ่งเขียวเจ็ดชมพูสองม่วงสามห้าเหลืองห้ามีสีเหลืองหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะเราเข้าไปในถ้ำนี้กันเลยดีกว่านะไม่มีเสียงเหลืองเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่เอ้าแล้วเหลืองห้าคืออะไรเราได้รหัสครบมาตั้งนานแล้วนี่นะโอเคนะฮะ ก่อนอื่นนะสีแดงคืออะไรสีแดงคือหนึ่ง สีแดงคือหนึ่งใช่ไหมแป๊บนึงขอเรียงรหัสก่อนเอ๊ะแต่จะว่าไปมันสีแดงคือหนึ่งใช่ไหมแล้วก็ ถ้างั้น สีฟ้าอาจจะเป็นหนึ่งหกสามสองเจ็ด ปึ๊บไม่ใช่แฮะนั้นแสดงว่า ไออืมมันมีรหัส เราแสดงว่าเราต้องไปตามหาสีสุดท้ายน่าจะเป็นสีฟ้าอันนี้นะฮะเอ้ยต้องไปตามหารหัสก่อนเหลืออันเดียวแล้วยังไงก็ต้องหาให้เจอให้ได้ อ๋อโอเคเข้าใจแล้วรหัสเลขอันนี้นะฮะไม่ได้เกี่ยวกับที่เราเจอนะฮะเราต้องไปตามหาแร่เพชรนะฮะซึ่งรหัสพวกนี้มันจะอยู่ในแร่เพชรในถ้ำนี้เราเจอ pickaxe หนึ่งอัน ปั๊บโอเคในระหว่างนี้ก็จะหา pickaxe ไปด้วยละกันนะครับโอเคนะจำไว้นะฮะอ่าเราจะรหัสเดิมคงเก็บไว้นะฮะแต่เราคงจะเขียนรหัสใหม่เป็นฟ้าสามแล้วก็หาต่อไปนี่อะไรเนี่ยลงไปให้ลึกนะฮะเพื่อตามหา stickman แต่เดี๋ยวก่อนเราต้องไขรหัสก่อนปั๊บอ่าเจอที่สองแล้วก็เจอสีเขียวเจ็ดเขียวเจ็ดอันนี้ก็เจ็ดอืมยังไม่ปักใจเชื่อนะฮะว่ามันคือรหัสเดียวกันต่อไปสีแดงถ้าสีแดงเป็นรหัสเดียวกันแปลว่าใช่นะฮะสีแดงสีแดงจะปีนยังไงจะไปเช็ครหัสปึ๊บปึ๊บเพชรสีแดงปีนไม่ได้แฮะนั่นแสดงว่าขอเช็คสีน้ำเงินแทนละกันนะสีน้ำเงินอะไรอ่ะสีน้ำเงินผมเห็นไม่ชัดอ่ะสีน้ำเงินเหมือนจะเป็นเบอร์เจ็ดป่ะน้ำเงินเบอร์เจ็ดโอเคน้ำเงินเจ็ดแล้วมันปีนยังไงมันมันปีนได้หรอตรงนี้เนี่ยชมพูเบอร์สองนะฮะชมพูสองใช่ไหมชมพูสองส่วนสีแดงอ่ะขอปีนบอกว่ารหัสคงไม่ได้อยู่ด้านบนนะแดงเบอร์อะไรอ่ะเห็นไม่ชัดเลยขอปีนดูหน่อยมันต้องปีนได้อ่ะเนี่ยปีนได้แล้วอย่าตกเอออุตส่าห์ปีนได้แล้วก็ปีนได้โอเค อ่าแดงสี่แสดงว่ารหัสคนละชุดกันแต่บังเอิญแค่บังเอิญว่าเลขมันเหมือนกันเฉยๆโอเคเราได้รหัสครบแล้วห้าสีนะฮะขบวนการห้าสีโอเคนะจากที่เราได้เลขมาแล้วแล้วก็ต้องมาใส่นะฮะต้องเรียงก่อนเรียงเลขให้มันดีๆสี่ สาม เจ็ด สอง เจ็ด โอ้เรียบร้อย ฉันคือมนุษย์ต่างดาวมาจากดาว เอ็ม เจ็ดสิบแปด ยังไงล่ะฉันจะมาลุกลานโลกแต่เนื่องจากว่าภารกิจผิดพลาดได้หน่อยฉันเลยโดนจับได้นี่ขอเก็บเลยละกันนะเป็นระดับ complex ด้วย เป็น complex ที่ไม่ยากเลยเนี่ยต่อให้ไม่ไปดูโพยมาผมก็รู้มันก็น่าจะเตะตานะรหัสตามเพชรเนี่ยต่อไปต้องตามหา
Oh my god.
pickaxe ให้ได้หกอันมองหาให้ดีนะฮะมองหาให้ดี pickaxe อาจจะ ร่วงอยู่แถวๆนี้ก็เป็นได้หรือเปล่าไม่มีนะฮะแถวนี้ไม่มีอืมหวัดดีโอ้ตรงนี้ pickaxe ด้วยเป็นอันที่สาม แล้วก็แล้วก็เหมือนว่าผมจะเห็นถ้ำอะไรแถวนี้หรือเปล่าไม่มีก็ถ้ำแถวแถวๆนี้น่าจะตรงนี้แหละที่เราเจอเมื่อกี้แล้วตรงนี้มันเหมือนมีแท่งเหมือนจะปีนได้ตรงนี้เนี่ยไม่รู้ปีนได้หรือเปล่าเพชรนี้ปีนได้หรือเปล่าเออปีนขออนุญาต เฮ้ย อย่าบอกนะต้อง noclip ขึ้นไปกันเนี่ยคงไม่ละมั้งพอกันทีนะสำหรับการ noclip เนี่ยเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยทำไปเล่นไปนี่เราปีนมายันเพชรนี่ได้แล้วเนี่ยมี pickaxe เหลือไหมแถวนี้เหลือไหมน่าจะไม่เหลือแล้วมั้งแต่ถ้ำที่นี่มันดูตีลังกากับหัวยังไงไม่รู้ว่าถ้ำมันดูทรงแปลกๆแล้วก็หวัดดีนายเป็นใครฉันคือ stickman หิน ดีนะเห็นพอดีเลยเมื่อกี้โอ้โหเด่นๆต่อไปก็โอ้ข้างล่างนี้ดูอันตรายถ้าเราลงไปเราจะตายไหมเอ๊ะไม่ตายแฮะข้างล่างนี้เหยียบได้ถ้ำนี้มืดจังเลยอยากได้ไฟฉายจังตรงนี้ปีนได้เปล่าตรงนี้ปีนได้แล้วไง pickaxe ไปตรงนี้เนี่ยนายขุดอะไรเนี่ย เออขุดอะไรไม่รู้แหละแต่ก็เก็บมาขุดซะสูงเลยอาจจะขุดเพชรขุดอะไรอย่างงี้ตึมตึม อืมตรงนี้มีทางเข้าอะไรด้วยโอ้ยมี pickaxe อยู่ เออเจอห้าอันแล้วชิ้นสุดท้าย อึ๊บโอ้ยต้องตามหาชิ้นสุดท้ายแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวมาวิ่งมาแบบอึ๊บกลับมาอีกครั้งหนึ่งเอ๊ะเราจะเข้าไปตรงนี้ยังไงเนี่ยนายชิ้นสุดท้ายต้องอยู่ในนั้นแน่นอนแต่ผม กำลังสงสัยว่าเราจะเข้าไปยังไงเนี่ยแล้ว crystal light ล่ะ crystal will show you way เขาบอกว่าคริสตัลจะ ชี้นำคริสตัลจะชี้นำ อย่างนั้นเหรอผมสงสัยเหลือเกินว่าไอ้แท่งแท่งแท่งนี้มัน มีความหมายอะไรแสดงว่าตรงนี้มันต้อง parkour ได้เหรอเอาลอง parkour ดูหน่อยตรงนี้ไม่น่าจะ parkour ยากเท่าไหร่เพราะว่าเราชินแล้วแล้วไงดีเราเจอ parkour อันที่ยากกว่านี้ผ่านก็ผ่านมาแล้วฮึบฉะนั้น parkour แค่กระโดดไต่ขึ้นตรงนี้สบาย ฮึบ ฮึบเออเออต้องใช้เวลานิดนึงนะฮึบไต่ไต่เพชรไปฮึบโอ้ยอูล่วงเหมือนว่าพอเราโดดขึ้นเพชรปุ๊บมันจะติดอะไรหรือเพชรนี้มีกาวฮึบปึ๊บอ่าแล้วก็ปีนมาตรงแง่งๆนี้ แล้วก็ฮึบฮึบโอ้ยอุ้ยลื่นอือหื เกือบได้แล้ว เห็นไหมเพชรตรงนี้มันดูมีเหมือนจะพาเหมือนจะพาครัวได้ สรุปแล้วเราจะไม่เก็บ pickaxe ต่อเลยเหรอเนี่ยปึ๊บอืมโอเคฮึบปึ๊บแล้วก็โอ้โอ้ถ้าเราหันหน้าปุ๊บมันไหลตัวนี้กระโดดโอเคและได้โปรดอย่าตกเลยตรงนี้ ฮึบโอเค นี่ไง มาวิ่งมาแวบมาวิ่งมาแวบเออระดับยาก โอเคถือว่าใช้เวลาน้อยกว่า parkour stickman เนี่ยทางที่ parkour stickman เป็น medium วิธีการจะเปิดประตูสุดท้ายนะฮะก่อนอื่นเราต้องมาตรงที่เขามีประกาศเรียกคนหายก่อนนะฮะตรงนี้จิ้มไปโอเครับภารกิจเรียบร้อยจากนั้นให้เราตรงไปที่ถ้ำเหมือนเดิมนะหลังจากที่เราหาทางเปิดประตูแผ่นไม้นั้นตั้งนานหลังจากนั้นให้เราไปที่ถ้ำลึกตรงนี้นะซึ่งมันน่าจะมีความเชื่อมโยงเกี่ยวกันอยู่ปึ๊บ ตรงนี้ อ่าโอเคทีนี้ประตูตัวนี้ก็จะจางๆให้เราเดินเข้าไปได้ไม่ต้อง noclip เข้าไปแล้วนะปึ๊บเก็บ โอ้ เราตามหา stickman ที่หายไปเจอแล้วแล้วก็เจอกับ pickaxe อันสุดท้าย โอเคขอบคุณพระเจ้าเจอหนึ่งได้ถึงสองเลยอุ๊ย fast travel กลับไปโอเค ได้เวลาเอา pickaxe ทั้งหกไปคืนแล้วอ่า thank you ขอบคุณมาก โอเคนะฮะภารกิจของคลิปนี้ฮะก็คือการตามเก็บ stickman ในเกาะหลักแล้วก็ใน biome ถ้ำก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็ถ้าใครอยากให้ผมไปหาใน biome อื่นอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กันเยอะๆด้วยนะครับอ่าโอเคไงสำหรับคลิปนี้ก็สายอยู่แล้วนะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะ